สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดเบิร์ดแฟนแตงโมโพสต์สตอรี่ล่าสุดเสียงร้องเพลงแตงโมเรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งเรื่องราวและเหตุการณ์ที่ยังคงเป็นที่น่าสนใจของชาวโซเชียลกันอย่างมากซึ่งก็ได้ผ่านมาแล้วเกือบ1เดือนเต็มแต่ก็ยังคงหาคำตอบของเรื่องนี้กันต่อไปเชื่อว่าหลายๆคนคงเสียใจกับเรื่องราวของนักแสดงสาวแตงโมนิดาพลัดตกเรือกลางแม่น้ำเจ้าพระยาที่เรียกได้ว่าเป็นเรื่องราวแบบกระทันหันไม่ทันได้ตั้งตัวแต่ก็ยังไม่ได้รับการสรุปสาเหตุที่แท้จริงโดยเรื่องราวในครั้งนี้ของแตงโมนิดานับว่าเป็นข่าวที่สะเทือนใจของใครหลายๆคนอย่างแน่นอนซึ่งหลังจากเรื่องราวในครั้งนี้ก็ทำให้หลายๆคนได้รู้จักกับเบิร์ดแฟนแตงโมผู้ชายที่ใครๆก็ยกย่องให้ว่าเป็นรักแท้ของแตงโมนิดาทำทุกอย่างโดยไม่หวังสิ่งตอบแทนแม้โดนชวนเข้าวงการบันเทิงก็ไม่เอาล่าสุดทางด้านเบิร์ดโพสต์สตอรี่ล่าสุดซึ่งเป็นสตอรี่คลิปเสียงร้องเพลงแฟนสาวแตงโมนิดาซึ่งทางด้านของชาวโซเชียลก็ยังอดเห็นใจไม่ได้จริงๆรวมถึงยังมีชาวโซเชียลเข้าไปส่งกำลังใจหาเบิร์ดกันอย่างต่อเนื่องในอินสตาแกรมแม้จะผ่านเวลามาเกือบเดือนแล้วอย่างไรทางทีมงานขอเป็นกำลังใจให้กับหนุ่มเบิร์ดด้วยนะครับท่านผู้ชมครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับขอขอบคุณข้อมูลจากสยามนิวส์ขอบคุณครับ